สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน สวัสดีครับผม กะว่าอยู่ กะว่าสิเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน พี่น้อง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้ว ว่าจะดายหญ้าแถวนี้แหละนะครับผม จะดายหญ้าทำงานอยู่แถวนี้แหละ เสียหญ้าดายหญ้าอยู่นี่แหละ แป๊บนึง เอาอุปกรณ์กัน ไปครับผม ดายหญ้าตรงนี้ก่อน ดายหญ้าตรงนี้ก่อน โอ้โห โอ้โห หาเรื่อง หาเรื่อง แถวนี้มันมีท่อน้ำ ต้องทำเบาๆ โอ้ ป่านี่มีเสือ เฮ้ย พี่น้องเอ้ย เป็นตาย้านเด้ป่านี่ ป่านี่มีเสือ เป็นตาย้าน อันตราย อันตราย มีเสือ มีสิงห์พร้อมป่านี่นะ ป่านี้ค่อนข้างอันตรายนะครับผม มีทั้งเสือทั้งสิงเลย <laughs> โอ้ยุ่งกับหลาย ยุ่งหายก็เสือ ยุ่งกับหลายปะเนี่ย พี่น้องเอ้ย ยุงก็เยอะ
อยากสิบอกว่ามีเสือมีสิงบ่พอมีผู้สนับสนุนหลักพร้อม คือสปอนเซอร์ ไม่เอา ไม่เอาไม่เอา ไม่เอา มาเล่นมา เฮียมาเล่นมาเล่นต้นยาเลยพี่นะ สปอนเซอร์
เอา ย่างเมื่อหรอบ่ เอา เมื่อหรอบ่ เมื่อหรอบ่ ย่างมาสำนันบ่ ฮะ ย่างมาสำเนี่ย โอ้ย เมียใหญ่ เมื่อไรบ่ ออกกำลังกายปะ ออกกำลังกายเนาะ โอ้ นี่ใหญ่เมื่อเดา แล้วยางมาทำนี่แหละครับผม แต่ละมือเรา ผู้เฒ่านะครับผม ยางเด่นมายางงางมาเด่นน้ำลูกน้ำหลานทางสระ น้ำลูกน้ำเต่าไป
ตัดออกเอาเครือเอาอะไรออกจากมันนะครับผมให้มันโล่งๆอย่างเงี้ยให้มันโล่งๆไอ้พวกนี้ก็จะตัดแต่งกิ่งมันเหมือนกัน แล้วก็ เครือตำลึงแค่นี้เอาออก นะจะตัดแต่งกิ่งไอ้ต้นมะเขือนี่ เราก็ตัดทิ้งซะไม่มีใครกินทั้งบ้านก็ไม่มีใครกินไอ้ต้นมะเขือ ไม่มีใครกินทั้งบ้านแล้วต้นมะเขือ
ใบกะเพรานี่ก็เก็บไว้นิดนึง แต่ว่าต้องตัดแต่งกิ่ง ใบกะเพรานี่ต้องตัดแต่งกิ่งนะ ก็ทำให้มัน คือแบบให้มันดูโล่งๆครับผม ให้อากาศมันถ่ายเท ต้นไม้ใบหญ้าให้มัน ทำให้มันโล่งๆนะครับ ตรงนี้ เนี่ย ตัดออกให้มันโล่งๆเมื่อกี้มันหกคือเป็นอึมครึม มันบ่โล่งลมบ่ผ่าน นะครับผม เดี๋ยวก็จะตัดแต่งกิ่งพวกนี้ต่อนะ ต้นอะไรนะ กะเพรา ต้นกะเพรานี่ก็จะตัดแต่งกิ่งนะ ยิ่งตัดยิ่งขึ้นนะใบกะเพราเนี่ย จริงๆ คือบางครั้งมันสูงไปมันก็ นะครับมันก็ไม่สวย นะครับ ก็ต้องตัดแต่งกิ่งมันไว้ ไม่เอาทิ้งแต่ว่า ไม่ตัดทิ้งแต่ตัดแต่งกิ่งไว้ นะครับผม อันไหนที่มันเยอะเกินไปก็เอาทิ้งครับผม ลกทีมท่านจะ คือตัวต้นอื่นเขาจะได้ขึ้นมานะครับ ต้นอื่นมันจะได้ขึ้นมาโล่งๆ ต้นอื่นเขาจะได้โดนอากาศด้วย นะ มันถึงอากาศแต่เจ้าของผู้เดียวนะ เอาเศษไม้ใบหญ้าออกด้วย ทำความสะอาดไปเรื่อยๆครับผม บ้านเราเอง มันหมดหน้าฝนแล้ว หมดหน้าฝนแล้วเราก็ นี่แหละครับผมทำความสะอาด ให้ บ้านเรามันสะอาดสะอ้าน มันก็เป็นวิถี อีกอย่างหนึ่งเนี่ย มันก็เป็นวิถี ชีวิตของ วิถีชีวิตบ้านๆอีกอย่างหนึ่งนะครับผม มันก็เป็นวิถีชีวิตของบ้านๆอีกอย่างหนึ่งคือ นะ ถ้าหนาฝนเนี่ยยางก็ขึ้นลาย ผมตัดให้โล่งเฉยๆครับให้โล่งให้แบบมัน เวลาเดินไปเดินมาได้มอง ส่องผ่าน มันไม่รก นะครับผม เดินไปไหนมาไหนสะดวกสบาย โล่งๆนะครับเนาะ เห็นไหม พอเราตัดแล้วลมมันก็โล่งเห็นไหมลมพัด โล่งเลยทีนี้ ต้นไม้ใบหญ้าก็จะโดนลมพัด เดี๋ยวก็จะตัดฝั่งนี้ด้วยนะครับผมเนาะ โอเค อัน คลิปเพียงแค่นี้แหละครับผม รู้สึกว่า ข่อยสีห้อนเอาแล้ว นะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ